น้ำไม่งั้นโกรธ
นอนแล้วนะ
ห้องน้
ทุกคนฝัน
พี่เบลน้องเราไปว่ายน้ำอ่ะ
ไม่หรอ ไม่ไหวแล้วมากเลย
ปุ๊ก เป็นแน่ตอง
เดี๋ยวผมตื่นมาไหว้ เหงา แล้วเดี๋ยวไว้ตอนเย็นอาบน้ำแล้วอ่ะขี้เกียจแล้วอ่ะ
ำไปครับวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไหว้เป็นเพื่อน
อันนี้ของลายพี่เบน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมา
แล้วเพื่อนจะไปไหนหมดเนี่ยฮัลโหล
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นมาวางแผน
กินข้าวครับ
บอสคะ
เอ้ยเตะบอลเตะบอลเตะบอล โกหนูปะเนี่ย
เรามองตาเราก็รู้ใจใช่ไหมคะ บาย
ขึ้นไหนคะบอส
ฮะนอนเหรอ
โกหนูโกหนู
นอนหนูปะออกกำลังกายกินเสร็จแล้ว
โกหนู
โอ๊ยแล้วฟุกก็อยู่ในห้องน้ำเหรอ
แบบว่า จริงๆไม่อยากให้แบบว่าเอา เอาถุงพลาสติก ใส่น้ำแดงอ่ะ แล้วแบบ เอาไว้กับพี่เบลก่อนแล้วพอตอนใกล้จะจบเพลงอ่ะ น้องก็จับมือพี่เบลมาจับหน้าน้อง แล้วก็เข้าปากน้องแล้วก็กัดถุงแล้วค่อยเลือดไหล
แล้วเสื้อที่พูดจะเลอะไหม
นิดนึงไม่เป็นไรหรอก เพื่อโชว์
ต้องบอกพูดก่อน
ทำเหนียวเหนียวอ่ะทำให้มันเหมือนเลือด เออทำเหนียวเหนียวอ่ะ ให้มันเหมือนเลือด
เยอะมาก
ไม่ต้องเยอะแค่นิดเดียวให้แบบพอไหลไหลแบบมุมปาก ให้กล้องจับ
ดีป่ะสักฝา
แต่ถ้ามันไหลมาทางจมูกมันจะเหมือนมากเลยนะเพราะมันไม่ออกปากหรอกมันออกจมูกจริงๆแล้วอ่ะ
คนเป็นมะเร็งเหรอ
อืม
ได้อ่านอ่านเนื้อเพลงที่แปล แปลยัง
อย่างอยู่ไหนไม่รู้
อยู่อยู่
อ่านแล้วแต่ว่าลืม
มันประมาณว่า เหมือนผู้หญิงผู้ชายคนนี้เขาแยกกันไปไม่ได้เกี่ยวกับความไม่ได้เลิกกันหรืออะไรสักอย่างเพราะว่า
มันแบบ
you should know
แต่เราก็เหมือนเล่าเรื่องว่าแบบเราเคยรักกันมากจนสุดท้ายเราต้องจากกันแค่เพราะว่าน้องตายอ่ะแล้วพี่เบลก็ยังจดจำความรักที่คือเหมือนเราเล่าเรื่องก่อนหน้าที่มันจะมาเป็นเพลงเนี้ย
อ่า
เล่าเรื่องมาว่าเรารักกันยังไงเออเสร็จปุ๊บแล้วเขาได้รู้ว่าอ๋อที่แท้แล้วเราอ่ะจากกันเพราะว่าน้องไม่ได้ไปมีคนอื่นหรือหรือเราไม่ได้เลิกกันเพราะอะไรเพราะว่าน้องตายแล้วพี่เบลก็ยังจะเก็บความทรงจำนี้ไว้
แล้วรีรันอะไรประมาณนี้ พี่อยากได้เก้าอี้อ่ะ
ก็ยังไงนั่งตอนแรกเลย
นั่งอ่านจดหมาย
เออก็ดีนะ
หรือแบบ
ได้
นั่งแบบ นั่งหนาวๆอ่ะอ่านจดหมาย
ก็อีกอย่างน้องกลัวว่าถ้าเป็นกระดาษเลยเขาเขาอาจจะคิดว่าเราจำเนื้อเพลงไม่ได้อยากให้เห็นชัดว่าแบบเป็นแบบซองจดหมายแล้วแบบ
ต้องขอความเขา
ถ้าเป็นซองสีแดงจะดีมาก
แต่เอง
เอ้าเราขอได้มันเป็นอุปกรณ์
ต้องขอแล้วต้องแบบว่า ต้องเขียนข้อความอะไรไว้แบบลำลาเหมือนลำลาถึงเขียนไว้ว่าเร เลิศ ยังไม่ต้องเต้นแล้วแค่แบบ
อืมแต่ เออไม่ต้อง
แต่คือร้อง
ไม่ต้องมีท่าเต้นหรอกจริง
อาจจะมีเดินอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่า จริงๆเพลงนี้นะจริงร้องอย่างนี้เอาอยู่แหละถ้าแบบ
ๆอืม เราต้องตายเท่านั้นคนดูจะได้เข้าใจชัด
แต่พรุ่งนี้ก็คิดให้มันชัดกว่านี้อีก แต่พี่นอนแล้วพี่ถอดไวเลสแล้วพี่โดนด่า
อืม
บาย
Demon, you.